ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับเพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราใน YouTube ได้นะครับครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว มีดเดินป่านะครับ ปลายแหลมนะครับมีดเดินป่าปลายแหลมนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับทั้งด้ามทั้งฝักนะครับจะเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้พยุงนะครับ แล้วก็ตอกด้วยหมุดนะครับฝังหมุดนะครับอัดด้วยหมุดนะครับเป็นหมุดทองเหลืองนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับชัดๆนะครับลายไม้พยุงสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้นะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ เป็นเหล็กแหนบนะครับเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับ ตัวนี้มีตอกลายด้วยนะครับ สวยงามนะครับ คมกริบนะครับ เปิดคมนะครับพร้อมใช้งานนะครับ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับ ใช้งานหนักๆกันไปเลยนะครับ สวยงามนะครับ ขออภัยนิดนึงนะครับแสงอาจจะเข้าหน่อยนะครับ พยายามหามุมสวยๆให้ครับ วันนี้รุ่นนี้นะครับเอามาโชว์ด้วยกันทั้งหมดสามเล่มนะครับสามขนาดนะครับ ผ่านไปนะครับเล่มแรกนะครับ สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ครับต่อไปเรามาดูอยู่กันที่สิบสองนิ้วนะครับ มีดปลายแหลมของเรานะครับ สิบสองนิ้วตัวนี้ก็เป็น ไม้พยุงเหมือนกันนะครับ ไม้พยุงนะครับ ทั้งด้ามแล้วก็ทั้งฝักนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับ ชัดๆลายไม้พยุงสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับ แสงอาจจะเข้าหน่อยนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม้พยุงนะครับสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของตัวความยาว สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวความยาว สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้พยุง ทั้งด้ามทั้งฝักเหมือนกันครับ ชุดนี้ครับมาชุดเดียวกันนะครับ ให้ชมชัดๆสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้ตอกลายสวยงามนะครับ ครับ สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับ สวยงามนะครับท่านไหนสนใจนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับในเพจร้านมีดคมนะครับหรือว่าเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับหรือสามารถแอดไลน์นะครับแอดไลน์ของเราได้นะครับเราจะทิ้งลิงก์นะครับ รายละเอียดแล้วก็ราคานะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับทุกคลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์นะครับสามารถกดเข้าไป กดเข้าไปใน ช่องทางการติดต่อของเราได้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของตัว ลิงก์นะครับใต้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ